อาศัยอยู่ในกรุงซานาของเยเมนเขาเปลี่ยนเปลี่ยนวิลล่าเป็นรีสอร์ทให้เช่านะคะ เพื่อสร้างรายได้เสริมไปติดตามจากรายละเอียดกันค่ะในรายงานกันค่ะ ผู้อยู่อาศัยบางส่วนในกรุงซานาของเยเมน เปลี่ยนวิลล่าของตัวเองเป็นรีสอร์ทให้เช่า เพื่อสร้างรายได้ท่ามกลางวิกฤตความขัดแย้งที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตของประชากรในเมืองหลวงของประเทศ ทุกวันนี้รีสอร์ทส่วนตัวกลายเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับชาวเมือง ด้วยโอกาสในการเพลิดเพลินไปกับช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนและผ่อนคลายภายในขอบเขตที่จำกัดของเมือง โมฮัมเหม็ด บาบูรัก นักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ชาวเยเมน เปิดเผยว่าเนื่องด้วยข้อจำกัดในการเดินทางไปยังพื้นที่ชายฝั่งทะเลและส่วนอื่นๆของประเทศ รีสอร์ทส่วนตัวเหล่านี้จึงกลายเป็นสถานที่พักผ่อนยอดนิยมของผู้คนในกรุงซานา
الناس في النهاية بحاجة إلى مكان تغير جو، متنفس، بسبب طبعا الأوضاع اللي إحنا عايشين فيها، الانغلاق اللي صاير في بسبب الأوضاع هذه. صارت الناس ما عاد تقدر تسافر، إما مثلا إلى الأماكن الساحلية عدن وكذا، وصار بعض الناس عليها صعب ظروفها أن تنزل للحديدة والأماكن هذه. فصارت المنتزهات بشكل عام يعني وجهة الناس في الأعياد، في غير الأعياد، في المتنفسات، في الإجازات البسيطة.
รีสอร์ทเหล่านั้นมอบสถานที่พักผ่อนอันเปรียบเสมือนโอเอซิสที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัว ด้วยกำแพงสูงและสิ่งกีดขวางที่ให้ความเป็นสันโดษขั้นสุด ด้านโมฮัมเหม็ด อับดุลกาเดอร์ เจ้าของรีสอร์ทตั้งความหวังว่าจะได้เห็นโครงการลักษณะนี้เกิดขึ้นทั่วกรุงซานาส่วนอับดุลมายิดจูอิล สถาปนิกที่มาใช้บริการเช่ารีสอร์ทส่วนตัว เปิดเผยว่าสิ่งที่สนุกสนานเกี่ยวกับรีสอร์ทสระว่ายน้ำ บ้านพัก หรือคลับในซานา คือพวกเขาอนุญาตให้เราพาลูกๆและครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา และรีสอร์ทเหล่านี้เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินทางออกนอกพื้นที่ได้